พ่อ พ่อครับ ลูกมีอะไรเหรอ นี่พวกเรากำลังจะไปที่ไหนอีกอะพ่อ โอ้เราจะไปซื้อปลาทูให้แม่แกกันไงล่ะ แล้วพ่อ แล้วทำไมแม่ต้องกินแต่ปลาทูด้วย ผมอยากกินข้าวกับอื่นๆบ้าง ไม่ได้หรอกลูก ถ้าว่ายายนั่นไม่ได้กินปลาทูแล้วก็เธอคงจะเป็นเหน็บบ้าไปหลายวัน พ่อ เราแอบไปกินอาหารที่ผมอยากกินหน่อยพ่อ อะไรเหรอลูก ซอยจุไงพ่อ มันดิบนะลูก ผมอยากกินนะพ่อ โอเคลูก พ่อจะขับรถไปแอบกินนะ เราก็จะปล่อยให้ยายแม่นั่นกินปลาทูไป เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อปลาทูก่อนแล้วค่อยไปซื้อซอยจุให้ลูกนะ พ่อมันมีป้ายหยุดด้วย พ่อไม่สนหรอก สมน้ำหน้าพ่อ ไม่ฟังป้ายก็เองอะ โอ้ยกว่าพ่อจะขับมาถึงตรงนี้ได้ก็ลำบากซะเหลือเกินน่ะ ดูแขนขาพ่อสิ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อซอยจุกินดีกว่านะ มาเลยลูก โอเคพ่อ เฮ้ยไปหยุดไปหยุดไปหยุดเถอะ พ่อ เอาใหม่นะพ่อ คราวนี้เดี๋ยวพ่อแอบซื้อไปให้ลูกกินเองนะ ลูกรออยู่ที่บ้านนะ นะ เอาละพ่อจะทำเพื่อลูกให้ได้ นี่เราหยุดตรงนี้ก่อน โอเค เราก็ต้องค่อยๆถอย นี่กว่าเราจะได้ไปกินซอยจุนี่มันช่างลำบากซะเหลือเกิน เดี๋ยวไปแอบซื้อซอยจุกินกับลูก แล้วก็ซื้อปลาทูไปให้ยายเมียนั่น เฮ้ยเรียบร้อย ขอสั่งซอยจุนะครับ อะไรครับนี่มันร้านปลาทู โอเค เดี๋ยวซื้อปลาทูก่อนก็ได้ ลูก อะไรพ่อ วันนี้เราจะไปแอบกินซอยจุ ซอยจุอีกแล้วเหรอพ่อ ก็ยายเมียนั่นไม่ให้พ่อกินอะไรเลยอะ เอาพ่อพ่อทิ้งผมทำไม เอาละพ่อ พ่อจะไปซื้อซอยจุมาฝากนะลูก แต่ตอนนี้พ่อขอไปซื้อซอยจุต่ออีกรอบหนึ่งดีกว่านะยำซอยจุเขาที่แล้วอร่อยจังเลยอ่ะ เอาละเราจะต้องค่อยๆขับรถไปนะ มึงลากกูขึ้นมาด้านบนเพื่อฆ่ากูเลยเหรอ พ่อ สมน้ำหน้าพ่อเนี่ยทิ้งผมทำไม เออพ่อคราวนี้พ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ทิ้งลูกนะลูก โอเคพ่อ พ่อสัญญานะพ่อ โอ้ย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 พ่ออาจจะสัญญาว่าไม่ทิ้งผมแต่พ่ออาจจะฆ่าผมก็ได้นะพ่อ เออพ่อสัญญาว่าพ่อไม่ฆ่าลูกหรอก โอเค เราจะต้องค่อยๆปั่นจักรยานกันไปนะลูก โอเค เราต้อง slow หน่อยตามที่ป้ายเขาบอก ใครมันเป็นคนสร้างถนนชิ้นนี้ขึ้นมาวะเนี่ยสงสัยซะเหลือเกิน เออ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 โอเค ปลอดภัยฉันมีหมวกกันน็อกอยู่ พ่อ อะไรลูก คราวหน้าผมขออย่างอื่นได้ไหมพ่อ พ่อ ลูก ไม่นะลูก ลูก ไม่ พ่อผมโดนขังคราวหน้าพ่อซื้อมาม่าผัดเกาหลีกับไข่ดาวมาให้ผมกินหน่อย โอเค ลูกพ่อสัญญา แต่ตอนนี้กินซอยจุไปก่อนนะลูก โอเคพ่อ เฮ้ย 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 โอเค โอเค เออ my god เฮ้ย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 อดกินไปก่อนนะลูก เอาล่ะทิมมี่ พ่อทำไมพ่อเพิ่งเรียกชื่อผมตอนเนี้ย ก็เอาเถอะคราวที่แล้วพ่อลืมนะพ่อลืมชื่อลูกทุกคนเลยเหรอพ่อ ผมนี่คือลูกพ่อทั้งคนเลยนะสงสัยแกคงเป็นลูกปลอมเท่านั้นไม่ล้อเล่นแหละ พ่อแค่ประชดเท่านั้นเลย โอเคพ่อ เอาวันนี้เราจะไปไหนดีนะ พ่อบอกว่าพ่อจะไปซื้อปลาทูไม่ใช่เหรอพ่อ อ๋อ ซื้อปลาทูให้ยาย อ๋อ ยายนั่นน่ะเหรอนะ โอเค โอ้พ่อ พ่อ ไม่นะลูก เดี๋ยวพ่อกลับมารับ พ่อจะต้องไปซื้อปลาทูที่เป็นเป้าหมายเราของพวกเราก่อน ไปเลยไปลูก นี่ใครมันเป็นคนสร้างถนนวะขอถามหน่อยเด้ โอเค ปลอดภัยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสมน้ำหน้าพ่อทิ้งผม เอาละลูกคราวนี้พ่อสัญญาว่าพ่อจะไม่ทิ้งลูกอีกนะ โอเคพ่อ ผมเชื่อใจพ่อคราวนี้มาก แต่ถ้าพ่อจำเป็นต้องทิ้งก็ต้องทิ้ง ไม่พ่ออย่าเพิ่งทิ้งผม โอ้หมวกกันน็อกฉันป้องกันกระสุนปืนเน่าเน่าเน่านั่นได้ดีเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยพ่อ ผมขอให้พ่อโดนยิงตายทำไมลูกต้องแช่งพ่อด้วยล่ะ เออช่างมันเถอะพ่ออย่าไปสนใจเลย โอเคลูก คราวนี้พ่อจะไม่ทิ้งลูกนะ แน่ใจเหรอพ่อ แต่ด่านนี้มันปราบเซียนมาก ลาก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อปลาทูให้เมียเน่านั่น โอเค คราวนี้ฉันจะไม่ประมาทอีกแล้ว ไปแล้วไอ้ถอยหลังด้วยความเร็วสูงเฮ้ยใกล้ถึงแล้วเส้นชัย นี่ไงร้านปลาทู สั่งปลาทูหนึ่งตัวครับ โอเคครับ ตัวละ 3,000 บาทครับ